สวัสดีครับเพื่อนๆฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับผมกับรายการ TSL Team Liquid Star Leader Season 8 ครับ อยู่กับผม Pingac ครับผม รอบนี้เรามาดูกันนะฮะกับคู่ในรอบ 32 คนสุดท้ายครับ สายบน Harstem ฮะผู้เล่น Protoss ครับ Blue Protoss อยู่ขวาบนของแผนที่ครับ Gathering Ash LE ยกรายการมาแล้วนะยกรายการ ทางฝั่งซ้ายล่างครับ Maru ฮะ Red Terran ครับ มาอย่างเข้มๆเลยฮะ ก็ นะแชมป์ใช่ไหม แชมป์รายการ DreamHack มาก็มาดูครับ มาตามดูฟอร์มกันต่อในทัวร์นี้ จุดสังเกตของ map นี้นะฮะจะเป็นการ expand อะเข้าหากันหรือพูดง่ายๆคือถ้าเป็น ground unit นะครับ การซัดกันอาจจะซัดกันที่ base expand ที่ค่อยๆขยายตัวออกไปในเขาเรียกว่าไกลออกไปจาก main base เรื่อยๆครับ โอเคมีว่าป่วนครับตรงนี้ มา proxy proxy armory ไว้ฮะ ทางฝั่ง Harstem ก็Harstem นะ Harstem ขออภัย โอเค cancel ครับ Maru เป็นการเขาเรียกว่า ป่วน timing การวาง Nexus ที่ 2 ครับ แล้วก็ปิด ramp หน้าบ้านเรียบร้อยลงมา1แก๊สเรียก mule มาเร่ง income แล้วก็ขึ้น Command Center ที่ 2 ครับ ประมาณ 20 pool เดี๋ยวสิ 20 pool นั่นมัน Zerg 20 Command Center 20 Supply ขึ้น Command Center rax 1 ลง rax 2 ครับ ไม่ได้ขึ้น Factory นะ ว่าจะเป็น Rush Marine หรือเปล่า ขึ้น1แก๊สก็อาจจะเอาไว้แค่ Up Steam Pack โอ้2 rax เลยว่ะ Maru เลือกเล่นไป2 rax เลยครับ จังหวะนี้ Harstem เนี่ย ขึ้นเป็น Stargate แล้วก็เลือกเป็น Adept มา unit เขาเรียกว่า Scout ต้นเกมที่ดีแล้วก็ harass ได้ดีมากเลยฮะสำหรับ Protoss เนี่ยมายาวๆแล้วก็ไหลไปแล้วครับ Marine ฮะ ปะทะกันแล้วด้วยนะ จังหวะนี้แกที่2มา2แก Command Center เสร็จพอดีแล้ว2 Tech Lab ครับ Marauder เหรอ อ๋อ Tech Lab มาขึ้น Stim Pack ครับ ทางฝั่ง Harstem มา Stargate มาแต่ขึ้นเป็น Phoenix นะ ไม่ได้เป็น Oracle ครับ โอ้แล้วไป Robotic Facility แล้ว Phoenix มาแล้ว รอกันเลย พอเดินสวน Marine แบบนี้ โอ้ยเจ็บเข้าไม่ได้แล้วครับ Maru แล้วยิ่งมี shield battery ค้ำหลังแบบเนี้ย def ได้ยาวๆเลย นี่ไงสนใจอ่ะ2 tech ครับก็1 shield 1 Stimpak ครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ Marine Rush พุ่งเข้าใส่รัวๆครับ Maru Aggressive นะเกมนี้ Phoenix มันต้องมา2ลำครับเพราะว่ายกและยิงไม่ได้แล้ว ต้องยก1ยิง1ครับ ตัด Marine ไปได้2ครับโอ้แต่ Maru เขาเอาจริง mass ใส่รัวๆขึ้น Factory ขึ้น Armory มา ขออภัย นี่ Factory แล้วตรงนี้ก็เป็น Engineering Bay ฮะ Armory มันจะเป็นฐานอัพไอ้นี่ เอาเก็บพวกปืนยานพาหนะครับพวกเครื่องบินพวกรถถังอะไรพวกนี้ฮะ เยอะไม่พอ Marine จะเก่งต้องเยอะครับ แล้วมาแล้ว แล้วก็นี่ฮะไมโครไคกันออกมา เจอวาง wall เจอ wall แบบนี้เข้ายากเหลือเกินครับ Maru แต่เหมือนจะเอาเหรอ เอาว่ะ เอาครับ หาเหลี่ยมเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยมาไล่จับคนตกรถนะ ยังฮะยังขาด The Last Jigsaw ก็โดนต่อ supply ไปเรื่อยครับ Maru ตอนนี้ มาดัก Marine ก่อนที่จะไปรวมตัวกัน รอบนี้ก็มา expand ฐาน3เนาะ กดดันอย่างนี้ครับก็ทำให้ Harstem เนี่ย expand ไม่ได้ครับแต่ Maru ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะเข้าก็ไม่ได้ครับ แล้วเดินต้องเดินเป็นกลุ่มอย่างนี้นะเดินเดี่ยวๆไป 4-5 ตัว 3-4 ตัวนี่ เจอ Phoenix ยกทิ้งหมดฮะ <coughs> เลือกเป็น Colossus ครับมันตอบโจทย์นะไว้เคลียร์ Marine เอ้า อุ้ยหลุดไมโครไปเรียกว่าเจอ Marine ดักกลางทางหายไปหนึ่งลำครับ Phoenix นี่ฮะ last jigsaw ที่จะทำให้ Marine แข็งแกร่งมาแล้ว Medivac ครับ มาฮะ Maru mass มาต่อครับเป็น Medivac แล้วก็ Siege Tank สร้างพลังของ comp นี้มา มี observe เช็คอยู่ เห็นหมดครับ ทางฝั่ง Harstem Phoenix ก็ยังหาเหลี่ยมเข้ามา harass นะ โอ้ mobility ค่อนข้างสูงครับ comp Maru ก็จะเป็น Marine Marauder ฮะตอนนี้ เร่ง eco กันต่อไป ต้องดูจังหวะปะทะแล้วแหละใครจะเปิดก่อน ไล่เคลียร์ observe ไป มันจะเห็นนะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะแบบยึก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 ที่ map นิดนึงฮะ map มันจะเลื่อมๆ แต่ก็เป็นการเคลียร์เปิดพื้นที่นะให้ทางฝั่ง Harstem มา เปิด expand base 3 ได้แล้ว2 Colossus ตรงนี้ โอ้ต่างฝ่ายต่างพยายามอยู่บน ramp กันครับ มาสลับเทคกันมา โอ้โหเปิดได้เต็มๆเช็คแล้วฮะ3 Colossus ครับแก้ปัญหานี้ยังไงครับ Maru 4แล้วด้วย4 Colossus เนี่ย ไวกิ้งครับผมเอาไวกิ้งมาตอบโต้ Colossus แล้ว command center ที่4กำลังจะมาฮะ ทางฝั่ง Harstem เรียก Disruptor ครับก็เป็นคล้ายๆ Siege Tank นะฮะ เป็น damage 8นะต้องกะดีๆนะ มันเป็น skill ยิงออกไปแล้วมี delay ในการระเบิดนิดนึงครับ เอ้า เจอ Concussive Shot slow มาแล้ว Zealot ยังไงชาร์จเหรอ โอ้โห อาศัยพื้นที่ high ground ครับ สวยกว่าครับ Maru แล้วก็ไขหลบทางดัง Disruptor มา เนี่ย จาก unit ที่เสียไปฮะ Protoss unit แพงแพงโอ้ income อยู่ Maru นะ แต่ไม่ค่อยเยอะครับ army Maru max up มาจะ supply max แล้ว ดูว่าจะใส่หรือยัง เฮ้ย ไม่เห็น Zealot 3เหรอ หรือตั้งใจปล่อยผ่าน เอาละพยายามจะเข้าสองที่พร้อมกันครับ Maru ต้องดูการกระจายกำลังกันของ Harstem ด้วยครับ มี Widow Mine คอยคุมเชิงเอาไว้ให้ Disrupt เอ้ยอุ้ยเกือบ เกือบหลุดนะฮะ ดีครับ นิดเดียวเองอะมี Widow Mine คอยคุมนะโอ้จังหวะเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำเลยฮะ Maru เอ้าแตกไปครับ Immortal ตัวนี้นี่อ่ะวิธีการเคลียร์ หาตำแหน่ง Widow Mine ถึงจะมองไม่เห็นเอา Zealot ครับ ไปยืนแล้วก็โจมตีใส่ Zealot ตัวเองครับ มันเป็น damage AOE ลงพื้นฮะสายทางฝั่ง Colossus ก็เคลียร์ Widow Mine ไปได้ จังหวะนี้ก็ใช้ Disruptor ระเบิด Widow Mine ทิ้งไป แต่ Maru เลือกที่จะไปโฟกัสไปที่ Nexus แล้ว โอ้ Harstem ก็ไล่ออกมาได้ครับ ยังไม่ได้ Nexus กับ Maru ตรงนี้ เข้าสองที่พร้อมกันอันนี้มาด้านซ้ายบนครับยังไงเอ่ยได้ไหมได้ Robotic Facility ไป แล้วก็ได้ gate ไปหนึ่ง gate ครับอู้ขากลับขากลับอุ้ย Disrupt อุ้ย Marine หลบได้ แต่ Marauder ข้างล่างอะโดนไปเหมือนกันนะขากลับฮะขากลับเนี่ย army เขาพยายามจะแบ่งเป็น2 army ครับ Harstem ก็ต้องแก้ไขกันดีๆนะ แล้วตรงนี้เหมือนจะมี Dark Shrine โผล่ขึ้นมาเรียบร้อย มี Photon Cannon กันอยู่ครับ แบบไม่น่าใช่ประเด็นอะไรครับ ประเด็นคือนี่นะฮะ Colossus กับ Disruptor กลุ่มนี้ครับ Maru ก็ยังเลือกที่ยังไม่ปะทะตรงๆเหมือนกันนะ หาจังหวะหาเหลี่ยมอยู่ อาศัยการ split push ครับ อุ้ยหายหมดเลย โอเค ด้านล่างเคลียร์ไปได้แล้วครับ Harstem supply drop มาครับ Maru ฮะจาก supply max ลงมาเหลือ 172 ครับ จังหวะนี้เจ็บนะ โอเค ผมลืมแจ้งว่ะ เป็น best of three ขอไปในช่วงต้นเกมลืมแจ้งไปเป็น best of three อันนี้เป็นเกมแรกฮะ 12 นาทีเข้าสู่นาทีที่ 13 ครับ ยังหาจังหวะเข้าทำไม่ได้ครับ Maru เข้าไปทีนึงแล้วก็เจ็บเอง แล้วกำลังจะโดนสวนแล้ว Harstem ฮะ ยก army มา ขึ้น ramp มาจังหวะนี้ เจอ siege tank ครับ Maru สแกนเช็ค แล้วจังหวะนี้กด Stimpak ยัดมาโอ้ย นี่ฮะ Disrupt มี Ghost ด้วยนะ Ghost EMP ครับ ละลายเกาะไปครับ เจ็บๆ แล้วก็ expand base กันมาฮะ อันนี้จะเป็น base ที่ 5 ครับผมของฝั่ง Maru ครับ เพื่อไม่ให้ income อะไร income เพื่อไม่ให้ income drop นะ ในการสู้ระยะยาว ต่างฝ่ายต่างมี 5 base ด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ตอนนี้เป็น income ของทางฝั่ง Harstem อะนำอยู่นะ มีค่อนข้างสูสีกันครับ เกมแรกมาก็ Epic War เลย ตึง ดึงมาถึงช่วง 14 นาที 15 นาทีฮะ เป็นการ supply max ซัดกัน โอเค นี่ก็เอา Phoenix มาเคลียร์ supply ครับ เพื่อที่จะได้หา unit ตัวอื่นมาใช้ครับ จังหวะนี้ Liberator เปิด Defensive Mode มาโซนพื้นที่เอาไว้ครับ โอ้โซนสวย แล้วก็มาเปิด ramp ตรงนี้ก่อน โดยมี Liberator ฮะโซนเอาไว้อยู่ แล้วก็สแกนรัวๆ สแกนรัวๆ แล้วขยับ Liberator เข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วจังหวะนี้ไฟกันมาแล้ว อู้ Harstem เจ็บหนักเหมือนกัน ไล่จับคนตกรถหรือเปล่าครับ ค่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยๆนะ Liberator แล้วล่าถอยไปก่อนครับ Harstem แล้วไหลมาที่ฐาน Expand ก็ Maru แล้วตรงนี้ Dark Templar มา harass แล้ว ไม่ฮะ ขอไหลเข้าไปถึงแนว Mineral Line เลยครับ แล้วก็ blink เข้าไป อู้ขอ Command Center พยายามซ่อมพยายามซ่อมแต่ Maru จะแลกหรือเปล่า ยังไง Command Center มัน lift up ได้ มัน lift เอ้ยโอ้อันนั้น lift up ไม่ได้นี่หว่าฮะ มันอัพเกรดเป็นป้อมปืนมันจะยกไม่ได้ครับ ก็ลุมซ่อมอยู่นะ ลุมซ่อมอยู่ Command Center ตรงนั้นครับ แต่ตรงนี้ Maru สวนเข้ามาแล้ว Marine Marauder Medivac Ghost ครับ ยัดเข้าใส่ฐาน Expand แล้วก็ยังไงเสีย Nexus ไปครับ ฝั่ง Maru อ่ะไม่ได้เสีย command center ไปนะ รุมซ่อมกันนะแล้วก็เอา Marine ไปเคลียร์ ได้ครับ โอ้รอบนี้ Harstem เจ็บกว่า เนี่ยฮะไม่เสีย command center ด้วย ตัดสินใจดีครับ ไม่ได้โยกทัพนี้กลับไปกันนะ ขอแลกกันมาเลย ได้เบโอ้โหแล้วดู Liberator ครับโซนดูๆเลยครับ เข้าไปก็เจ็บ แล้วยังไงเอ่ย ลง nuke มา ลง nuke ยัดมาครับแล้วก็ปิด ramp หน้าบ้านเลย มาอย่างดุดุเข้มๆ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง base ตรงนี้ mineral line ระเบิดไปครับ Ghost เสร็จสิ้นภารกิจเข้ามาไม่ได้เจอ defensive mode โอ้แล้ว probe ตรงนี้ supply drop ยับยับแล้วครับ Harstem ฮะ Maru กดดันอย่างต่อเนื่อง Carrier มา น่าจะไม่ไหวหรือเปล่า Carrier ตรงนี้ครับ ไม่ไหวแล้วฮะ โอ้โหแต่ Stalker พยายาม blink เข้าใส่ทำ damage เหมือนกันนะ supply drop ไปเหลือ129ครับเมื่อสักครู่ Maru จะขย่มต่อครับ แต่ตอนนี้กลับมา regroup กันก่อนนะ ป่วนไปได้2 base ครับ เรียกได้ว่า3 base เลยสิเพราะว่าที่โดน nuke อ่ะแนว mineral line ก็ระเบิดไปแล้วก็ได้ไป2 Nexus 3 Nexus แล้วด้วยครับที่ซัดกันมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็ rush กันมาไม่มี observe ครับ ไม่ให้เขาขึ้น ramp นูนครับ ให้มาซัดกันที่ ramp นี้ฮะ นี่ฮะ def ด้วยการวาง nuke นั่นเอง supply ก็ยังตามอยู่นะแต่ Harstem พยายามจะสวนมาด้วยพลังความแข็งแกร่งของ unit ครับถึง supply จะตามก็ตาม แล้ว blink ยัดเข้าไปพยายามจะขอไวกิ้งก่อนนะอย่างน้อยเคลียร์ไวกิ้งไป Colossus เขาก็จะได้ฟรีนิดนึง โอ้โหแล้วมี Widow Mine โอ้พยายามจะสวนคืน ยังไงจังหวะนี้ โอ้ยละลายยับแต่ Psionic Storm Psionic Storm ยัดไปครับพยายามจะขอ supply คืนบ้างเหมือนกันแต่เจ็บหนัก Colossus โดนเกลี้ยงเลยครับเหลือ Carrier แก๊งนี้ฮะ เรียบร้อยครับ GG Maru เก็บเกมแรกมาครับผม จากการกดดันอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็บุกพร้อมกัน3 Nexus เลยฮะ เดือดจริงๆ ตอนแรกเหมือนจะเจ็บเองนะ supply drop ไปอยู่ช่วงหนึ่งครับ แต่ก็ mass up กลับขึ้นมาใหม่ครับ แล้วรอบนี้ก็ ตี3 base พร้อมกันเลย เป็น army กดอยู่2 base ครับ กดอยู่หน้าบ้านนะฮะ ตรง ramp หน้าบ้านหลัก ของ3ฐาน expand ตรงนั้น แล้วก็มี Ghost ครับ ไปลง nuke ที่แนว mineral line ด้วย ก็เก็บเกมแรกไป เดี๋ยวรอดูกันต่อเกมที่2ครับผม